ครับ
อย่างน้อยคือสองทาง
ครับ
หนึ่งอะคันคันทางใบบ่ได้ก็คือทางดินกับทางหน้า
ผมผมผมว่าไปแนะนำมันนี่บ่ได้แล้วครับ มัน
คันทางใบบ่ได้ก็คือ
มันใบยากครับ
ใส่ทางดินกับทางหน้า
ทางดินกับทางหน้า
สองอย่าง
ดินนี่ในการฉีดหรือให้ปุ๋ยครับ ฉีดปุ๋ยหรือให้ปุ๋ยผสม
ผสมปุ๋ย
ผสมดีกว่าแม่นบ่ครับ
แม่น
มันง่ายเนาะเนาะ
ง่าย
ที่จะใช้ไปเขาแบกถังสองร้อยลิตรฉีดบางเทื่อมันมันเริ่มต้นยากเนาะ
มันมี ให้เขาถ้าเขามีน้ำหน้าแล้งนี่
แฮ่งดีแม่นบ่ครับ
ถ้าหน้าแล้งเนี่ยถ้าเขาหาน้ำได้ง่ายก็คือให้เขาเอาน้ำใส่ถังแล้วก็ขึ้นใส่รถอีแต๊ก
ครับ
เอาเทอร์โบ เทอร์โบน้ำนี่ก็ได้
ครับ
ผสมลงไปแล้วกับปุ๋ย
ถังสองร้อยลิตรเพิ่นบอกว่าเมื่อกี้ท่านได้บอกว่าเทอร์โบแม็กเอ่อเทอร์เทอร์โบไทโอแม็กนะ
เทอร์โบน้ำ
ห้าลิตร
อ่า
น้ำสองร้อยลิตร
อ่า
ปุ๋ยยูเรีย
ถุงหนึ่ง
กระสอบหนึ่งสี่สิบหกศูนย์ศูนย์แล้วก็อิหยังอีกอันหนึ่ง ยังน้อยกันหนึ่งเบิดแล้วบ่ครับส่ำนี้บ่ครับ
อืม ส่ำนี้ก็ได้มัน
พ่อเฉลียวล้ำจุ่มจันทร์เพิ่นว่า ให้ผมแต่งเพลง
โอ้โห
กิฟฟารินพารวย
โอ้โห
เจาะให้เห็นภาพไปเลย
อืม
หมดแล้ว
นั่นก็ได้
โอ้
ซื้อเพลงมาแล้ว
เราก็บำรุงแค่นี้เนาะครับเนาะ
แม่น
ถ้าไอ้ไอ้หน้าตายนี่ ผสมแต่ทางดินนี่มันก็มันก็ดีขึ้นบ่ครับ
แม่นมันก็ดี
สิบห้ามื้อนี่นะครับ
แม่น
แค่ผสมปุ๋ยนี่นะครับ
หลังจากสิบมื้อมาห้ามื้อไปมันจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลง
เราเราใส่แค่ตัวเดียวเนี่ยเทอร์โบแม็กนี่นะครับ ผสมปุ๋ยนี่บ่ครับ
มัน
ดีขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ผม ผมเคยไปแก้ปัญหา สวนหนึ่งอยู่โพไซนี่ ยางมันโบราณยางรุ่นแรก
ซาวกว่าปี
แม่นกรีดบ่ได้เลย
ใหญ่แรง
กรีดแล้วบ่มีประโยชน์
มันใหญ่แรงบ่
แม่นมันเฒ่า
ใหญ่
ผมไปเว้ากับเลาก็เลยอยากลองเบิ่ง ได้บ่ได้ผมบ่ว่าหัวหน้าแต่ว่าให้ผมลองเบิ่ง ให้ผมลองเบิ่ง เลาก็เลยลองเบิ่ง
ครับ
ปรากฏว่ากรีดได้
จักจักมื้อจักวันเห็นผลครับ
กลับขึ้นไปกรีดได้
เดือนสองเดือน
ก็ช่วงพักหน้ายาง
อ๋อสามเดือน
พักบำรุงช่วงพักหน้ายางประมาณสองเดือน
ครับ
นั่นแหละ แล้วมันมันกลับมากรีดได้ไหม มีหยังก่อทั้งคุณมีหยังก่อ
โอ้เขาให้เพิ่นเพิ่นแต่งเพลงให้เพิ่นได้โฆษณาของเพิ่น
เดี๋ยวนี้ เราศึกษาเรื่องปุ๋ยง่ายมากเพราะว่าบริษัทเขามีแผนพับ
ครับ
ซื้อเอาอยู่ศูนย์เลย
ครับ
เรื่องยางเรื่องหยังยางนี่มีทั้งท่าหนามีทั้งไงทั้งดินทั้งใบมีครบเลย
ทาหน้านี่สิได้ความอิหยังแหน่ครับป้องกันเชื้อรา
ท่าหนาก็เป็นปุ๋ยคือกัน
เป็นปุ๋ยคือกันอีกบ่ครับ
แม่นเฮ็ดให้ใบเขียวได้คือกัน
โอ้ปานนั้นเลยบ่
เฮ็ดให้เปลือกหนานุ่มได้คือกัน
ประหยัดพร้อมเนาะเห็นเลาว่าทาได้เป็น
แม่นประหยัด
บักหะ
ห้าร้อยรู้สึกว่าจะห้าร้อย
ร้อยต้น
ห้าร้อยกว่าบาทชุดหนึ่งอ่ะ
ห้าร้อยกว่าบาททาได้
ถ้าได้เป็นปี
เป็นปี จักต้นครับเป็นปีครับ
ไว้ห้าไร่สิบไร่นี่ถ้าได้เป็นปี
อ๋อประมาณห้าไร่สิบไร่นี่ทาได้เป็นปีทาแบบใดครับระยะเวลาการทา
แต่ว่า สมมุติว่าเรากรีด
เดือนละเทื่อบ่หรือว่าจั่งใดครับ
เรากรีดประจำแม่นบ่ เรากรีดลงมาได้ประมาณจักสี่ห้าคลองนี่เราก็ทานำไปเรื่อยเรื่อย
สองพักหนึ่งหนึ่งพัก โอ้ทาน้ำหลัง
แม่นแต่ว่าอย่าทาเบิดซุคลอง ทานำไปเรื่อยเรื่อย
ทาน้ำหลังแม่นบ่ครับ
แม่น
อันกรีดก็กรีดหลังลงไปแม่นบ่ครับ
อ่าก็ทานำไปเรื่อยเรื่อย
โอ้ครับ
แต่ว่าอย่าให้อย่าให้มันถูกแผล
การเพิ่มผลผลิตนี่สรุปแล้วของเรานี่สิเพิ่มผลผลิต เอ่อประมาณจักเปอร์เซ็นต์ครับขึ้นมานี่
ส่วนมากส่วนมากโอ้เพิ่ม บางบางสวนครึ่งต่อครึ่งเลยเดะบางสวนเกินครึ่งเลย
ครึ่งต่อครึ่งจากสมมุติว่าสิบไร่เขาเคยได้ เขาเคยได้เท่าใดครับที่ว่าเฮ็ดมานี่
สมมุติว่าเคยได้ สมมุติว่าเคยได้
สิบไร่แม่นบ่ครับ
เคยได้หกสิบกิโลหรือแปดสิบกิโลจั่งซี้มันจะได้อยู่ประมาณร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบ
ป๊าดเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์
เพิ่มเลย แม่นเกินร้อยเลยก็มีบางสวนน่ะ มันมันอยู่ที่ว่าบางบางสวนก็เขาเจ้าสมบูรณ์ดีจักหน่อยหั้นนะ
อ๋อครับ
มันอยู่ที่ว่าสวนใดมัน บางสวนก็มีหลายปัญหานำกัน
เรื่อง ครับ เรื่องการเฮ็ดธุรกิจนี่พี่บุญมีว่าตัวใดควรจะเล่นสินค้าใดหรือว่าแล้วแต่
ผมว่า
แล้วแต่ผู้มุ่งหวังของเราเอง
ผมว่ามันได้ทุกอย่างมันอยู่ที่ว่าเรานี่
ผู้มุ่งหวังของผม สวนก็หลายครับชาวสวนก็หลาย
ผมผมว่า
ในเมืองของผม อาหารเสริมก็มีอยู่กับก็มีคนขยายไปนะก็คือแล้ว
ผมว่าเกษตรนี่เป็นตัวหลักเลย
แม่นบ่ครับ
เปิดใจได้
เพราะว่าบ้านเราส่วนใหญ่มันเกษตรหลายออกไปอำเภอก็เกษตรเพียบ
แล้วบัดทีนี้สังเกตเบิ่งเด้อ
ครับ ส่วนใหญ่ผมสิเล่นสวนยางเพราะว่าศักยภาพมันหลายเวลาสิซื้อของเรามันซื้อได้
ผมผมเอามุมมองตรงนี้มาใส่ว่า
ครับ
คนเราในครอบครัวเรานี่ สิห่วงหยังหลายที่สุด
อ๋อห่วงนำผลผลิตเจ้าของ
ห่วงผลผลิตทางการเกษตร
สวนเจ้าของเนาะเพราะว่าเป็นธุรกิจของเจ้าของ
แม่น ย้านมันบ่ได้ผลย้านมันบ่งามย้านหัวบ่หลาย
เป็นเป็นเป็นสิ่งที่เขาสำคัญที่สุดของเขาอ๋อเพราะว่าสิบ่มีเงินบ่หยังเขาต้องซื้อปุ๋ยอยู่แล้วแม่นบ่ครับ
อันดับหนึ่งเลย แม่น เจ้าของบางเทื่อเจ้าของเจ็บป่วยนี่ยังบ่อยากรักษาเดะ
อ๋อครับ
ยังไปเฮ็ดเวียกห่วง ยังไปเสียหญ้ามันอยู่
อ๋อ
ผมเคยบอกให้ทีมงานฟังว่า สมมุติว่า หมู่เจ้าเห็นเกษตรกรแบกบักจกเข้าไร่นี่เขาเจ้าย่างหามเคะเยะเคะเยะนี่หัวเข่าบวมบวมนี่ หมู่เจ้าสิแนะนำหยัง หลายคนสิรุมไปใส่อาหารเสริม
ครับ
แต่ผมบอกว่าลองเบิ่งเด้อ เขาเจ้าสิเอานำบ่ บ่เอา
เขาแพงเงินเอาไว้
เขาแพงว่าซั้น
ใส่ไว้สวนเขา
แม่นแต่ว่าคันไปแนะนำปุ๋ยเขาเอาเดะ
อืมแพงแพงส่ำใดถ้าว่าเจ้าพิสูจน์มาแล้วแล้วเจ้าเฮ็ดมาแล้วเออพอได้มีภาพให้เขาเบิ่งแหน่หรือว่าเออสวนใกล้ๆตำบลนี่นี่แหละหรือว่าจังหวัดนี่แหละ
อืมนั่นแหละ แม่น อันนี้มาทีหลังขายมันเขาจั่งซื้อก็ได้
อืมครับเขาทนได้เนาะครับเนาะ
แม่นเขาทนได้ เนี่ย
ยาง
แล้วอีกอย่างหนึ่ง ผู้นำเรานี่ส่วนมากไปแล่นใส่ความงามแล่นใส่อาหารเสริมสุขภาพ
อาหารเสริม
แล่นใส่ของใช้ในครัวเรือน
ครับ
ปีหนึ่งบ่เบิดหลายส่ำเขาซื้อปุ๋ยเดะ
เอ่อตรงอีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดนี่คือ ปุ๋ยนี่มันคือนานใส่แท้บัด
มันอยู่ที่ว่าผู้นำเรานี่ชัดเจนบ่
ที่จริงหรือว่า
ตอบตอบข้อโต้แย้งเขาได้บ่
หรือว่าที่จริงนี่ มันดีคักอีหลีเขาซื้อไว้อยู่แล้ว
อืม
แม่นบ่ครับขาย ณ บัดนั้นก็ได้ขายล่วงหน้า
เกษตรกรนี่
ก็ได้
เกษตรกรนี่หนึ่งเขาเชื่อมั่นใน ในประสบการณ์ของเขา
โอ้แม่นครับแม่น
ประสบการณ์นี่มาที่หนึ่ง
ครับ
แต่เราเว้าเรื่องว่า ประสบการณ์นี่ เราเว้าเรื่องเทคนิคเอาเทคนิคไปบวกกับประสบการณ์ สมัยนี้มันต้องใช้เทคนิคช่วย
ครับ อ๋อครับ
อาศัยประสบการณ์อย่างเดียวบ่ได้ตอนนี้ เพราะหยังว่าประสบการณ์มันเป็นประสบการณ์ที่พ่อแม่เราถ่ายทอดมาเดิมๆแต่เก่า
ครับ
มันใช้กับสภาพแวดล้อมแบบเก่าๆคือสมบูรณ์ แต่ว่าซุมื้อสภาพแวดล้อมมันเปลี่ยนไป
อ๋อแบบ แบบเก่าดินเปิดใหม่แหน่หยังแหน่เนาะ
แม่น แร่ธาตุสมบูรณ์
ครับเพราะว่าทุก
สภาพดินฟ้าอากาศ
ทุกทุกมื้อนี่
ดี
เขาเฮ็ดสวนนี่ส่วนใหญ่เพื่อพาณิชย์แม่นบ่ครับ
มันต้องเอาเทคนิคมาช่วย
บ่สนอย่างเดียวใส่บางบางคนก็เฮ็ดอ้อยก็เฮ็ดแค่ว่าเฮ็ดเฮ็ดแค่ปีนี้ใส่ปุ๋ยเคมีหลายหลายบัดนี้ดินก็ตายแม่นบ่ดินก็เสื่อมหนีไปปลูกหม้องใหม่
แม่น แต่ว่าเราเราบอกว่าที่เราสิเว้าให้ฟังคือเทคนิคใหม่
อือที่ว่าจะยั่งยืนไปตลอดแม่นบ่ครับ
เทคนิคใหม่ที่ต่างประเทศเขาใช้กันเราบอกถึง
อ๋อครับ
เพราะว่าตรงนี้เป็นเป็นเทคนิคใหม่ที่เอามาจากต่างประเทศคือ
ที่ว่ามันสมบูรณ์แบบเนาะมัน
มาบวกกับประสบการณ์ของเรา
ครับ
มันสิช่วยแก้ปัญหาเราได้ เพราะว่าตอนนี้เกษตรกรเรานี่สุดยอดแล้วยกยกประสบการณ์ให้เขาเจ้าสุดยอดแล้วประสบการณ์นี่สุดยอด
พี่สุดยอดแล้วพี่
แต่ว่า
น้าพ่อเฮ็ดมานี่เออพ่อสุดยอดแล้ว
อ่าแต่ว่าคันเราเอาเทคนิคเข้ามาเพิ่มหน่อยหนึ่ง
แต่ว่าเป็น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 หยังเราคือเฮ็ดเราเฮ็ดมาแบบนั้นนั่นเป็นหยังมันคือบ่ได้ครับ
เออประสบการณ์เรามันลดต้นทุนบ่ได้
ครับ
มีแต่เพิ่มต้นทุนแม่นบ่
แม่นครับ
คันเราอยากได้ผลผลิตหลายขึ้นต้องเพิ่มปุ๋ยเพิ่มยาแม่นบ่
แม่น
เนี่ยนั่นคือประสบการณ์แต่ว่าตรงนี้เทคนิคนี่เฮ็ดจั่งใดเราสิลดต้นทุนได้
อ๋อใน
เราสิลดลงได้แต่ว่าให้ผลผลิตเรา
ให้การจะเห็นผลนี่สมมุติอ่าเขาใส่ไท เทอร์โบแม็กไปช่วงนี้ผสมปุ๋ยนี่ เขาควรจะลดลงทันทีเดี๋ยวนี้เลยบ่
ลด ลดเด้
ลดจักเหลือจักหกสอบที่ว่า
เออหกสอบแล้วเอาตัวนี้สองกระสอบ
สองสอบแสดงว่าผมเหมือนเหมือนที่ผมคิดเลยมันมันก็จะเป็นต้นทุนแค่แปดพันบ่แม่นหมื่นหมื่นหนึ่งคือ
แปดสอบมันจะเป็นต้นทุนแปดสอบ
ครับ ใส่ปึ๊บ
จากเขาใส่สิบ
สองอาทิตย์นี่ อ่าเรื่องของ
เห็นแน่นอน
นิ่มนี่นิ่มขึ้นแน่นอนบ่
เห็นแน่นอน
เป็นหยังคือดีครับของเราน่ะมันดีตรงไหน
มันเป็นธาตุอาหารที่พืชต้องการมันแล้วบ้านเรามันขาด
อ๋อมันขาดซึ่งตรงนี้เทอร์โบเทอร์โบแม็กนี่มันมันนำเข้าจาก
แม่นยามวัตถุดิบที่ดีที่สุดในโลก
จากประเทศ
จาก ทะเลสาบเดดซีใต้น้ำน้ำใต้ทะเลสาบเดดซีอิสราเอล
ทะเลสาบเดดซี อิสราเอล
แม่นเป็นแหล่ง แร่ธาตุที่สมบูรณ์ที่สุดในโลกทั่วโลกเขาฮู้กัน แล้วถ้าเอาถ้าเอาสำเร็จรูปเข้ามานั่นเราบ่มีปัญญาใช้
อ๋อก็เลยว่า
แพง แต่ว่าของเรานี่ของเรานี่เอาแค่วัตถุดิบเข้ามา
สำเร็จรูป
เอามาผลิตในเมืองไทยมันก็เลยถูก ถ้าสำเร็จรูปนั่นเอาเข้ามาแค่ภาษีก็พอแรงแล้ว
อ๋ออาจจะ
ใช้บ่ได้
อาจจะซาวห้าโลเนี่ยเจ้าอาจจะได้ซื้อประมาณ
อาจจะอยู่ประมาณสามพัน
อาจจะได้ซื้อประมาณสามพันก็เป็นได้
สามพันสี่พัน
ซาวห้าโลเนี่ยแม่นบ่ครับสมมุติว่าอ๋อ
แม่น อืม
มั่นใจได้เลยเนาะครับเนาะแค่ครั้งแรกนี่เขาเห็นผลแน่นอน
มั่นใจเลย แม่น หนึ่งพืชจะแข็งแรง
ครับ
จะบ่ค่อยเป็นโรค แล้วใบจะตั้ง ใบจะตั้ง
ครับ
ลักษณะของการสมบูรณ์คือใบตั้ง
หึ
มันจะบ่กองเลย
ย่างไอ้เนี่ยครับ
อืมยางคือกัน
โอ้มัน ปกติมันสินอนอันนี้มัน
มันสิลอย
มันสิ
ใบสิแลบ
มันสิฟูขึ้นมาบ่
ใบใหญ่ๆสิแลบยางนี่ถ้าถูกแดดมันจะเหี่ยวยามเว็น
อ๋อครับ
นั่นคือมันบ่แข็งแรง
ถ้าแข็งแรงนี่มันสิ
มัน
มันเขียวค้ำเขียว
สู่แสงแดด มันเราเหลียวเข้าไปนี่รู้เลยว่าสวนใดใช้ของเคมีรู้เลย
อองลองเลยดอกเนาะ
เหลืองยุบๆๆๆแล้วใบจะตั้งก้านจะตั้ง
อืมครับ บัดบัดนี้เรื่องเรื่องของหน้าตายนี่เป็นจั่งใดครับบัดนี้
หน้าตายนี่มันก็เนื่องจากว่ามันขาดธาตุอาหารมันบ่สมบูรณ์
แม่นครับ
เราไปกรีดเอาน้ำยางหนีจากมัน
ครับ
มันบ่มีสารอาหารมันบ่มีน้ำยางสิมาเลี้ยงเปลือกมัน
เรื่องของสรุปว่า
มันอ่อนแอมันติดเชื้อได้ง่าย
ปุ๋ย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 เอ่อปุ๋ยเคมีกับอินอินทรีย์ที่เขามาใส่ชีวภาพเนี่ยเราควรจะแนะนำเขาจั่งใดครับเนี่ย
ใช้ได้เป็นบางระยะ
ผมสิใช้หยังดีซะพูดง่ายบางคนก็ว่าอ่าปีนี้ผมใช้ชีวภาพเบิดแล้วอินทรีย์เบิดแล้ว
บางระยะ
บักอยากสลับนะเพื่ออันใดดีนะเขาบ่รู้นะครับแล้วก็ บางคนก็ใช้เคมีล้วน เราสิแนะนำจั่งใดครับ
พวกพวกใส่ปุ๋ยชีวภาพนี่คือปุ๋ยชีวภาพมันเป็นตัวบำรุงดินเป็นตัวปรับปรุงดิน
ครับ
พืชเราได้ผลผลิตคือผลพลอยได้นิดเดียว
อ๋อ
มันบ่ตรงจุดอะนะ
ก็คือส่วนใหญ่ยางนี่มันต้องการหัวปุ๋ยมากกว่าแม่นบ่ครับหัวปุ๋ยแบบถูกสูตรเดะแม่นบ่บ่แม่น
แม่น ชีวภาพ ปุ๋ยปุ๋ยชีวภาพเฮ็ดจากหยังเราต้องถามกันมันเฮ็ดจากพวกตระกูลขี้ทั้งหลาย
ชีวภาพ
ตระกูลขี้ทั้งหลายคือหยังในไนโตรเจน
ขี้ไก่ขี้หมูขี้ขี้คนเป็น
มันจะได้ไนโตรเจน
โอ้มันจะได้ไนโตรเจนอาจจะใบเขียวมาแป๊บหนึ่งบ่
อ่า แต่ธาตุอาหารหลักไม่ครบพืชจะอ่อนแอ
อ๋อ
มันต้องมีไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมใช่ไหม
ครับ
แล้วก็มีพวกแคลเซียมพวกธาตุสังกะสีพวกกำมะถันพวกธาตุเหล็กพวกพวกนี้แนวยังเอาไปซอยนำ
แม่นครับธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมอีก
แม่น อืมนั่นล่ะ
อ๋อครับ
นี่ล่ะมันคันเราให้ชีวภาพอย่างเดียว
เราไอ้ตัวถ้าเขาถามว่าอ้าวแล้วตัวเทอร์โบแม็กของเจ้านี่มันคือหยังเราก็บอกว่ามันเป็นแค่อาหารเสริมบ่หรือว่า มันมัน
มันเป็นธาตุตัวหลักตัวท้ายอะธาตุอาหารตัวท้าย
ที่จริงมันมันเป็นโพแทสเซียม
อ่า โพแทสเซียมกับแมกนีเซียม
เทอร์โบแมกแมกนีเทอร์โบเทอร์โบแมกนีเซียม
มันมีสองตัว อืม แล้วก็มีคลอไรด์ อีกตัวหนึ่ง
แมกนีเซียมคลอไรด์
มันสามตัว
อ๋อ
โพแทสเซียม แมกนีเซียม แล้วก็คลอไรด์
ครับ
มันจะกระตุ้นการสร้างฮอร์โมนให้กับพืช แล้วมันจะช่วยการย่อยสลายดูดซึมให้เร็วขึ้น
เห็นผลประมาณหนึ่ง หนึ่งถึงสามอาทิตย์นี่เจ้าสิรู้ถึงความแตกต่างเลยบ่เปลือกอาจจะกรีดนิ่มขึ้นเกือบเบิดสวนเลยก็เป็นได้
เลย มันจะดีขึ้นเริ่มดีขึ้นแล้วเปลือกยางจะสวยเนียน
ความความน้ำหนักของยาง
อ่า
ที่เฮ็ดเป็นขี้เนี่ยบางคนมาเฮ็ดเฮ็ดไปเฮ็ดมานี่บ่ได้ใส่ฮอด
เอ้า เออบ่ได้ใส่หัวน้ำกรด
น้ำกรด โอ้ขนาดนั้นเลยบ่
แต่ต้องถ้าจะให้ได้ผลเต็มที่คือสองเดือน
อ๋อให้เขาใจเย็นๆจักหน่อย
สองเดือนนี่สิ คนละเรื่องเลย
แล้วแล้วเรื่องของการจะได้ผลนี่เกี่ยวกับเกี่ยวกับฤดูกาลบ่ฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาว
มีผลต่างกันอยู่จะมีผลต่างกันหน่อยหนึ่ง
ฤดูหนาวมันจั่งใดมันก็ออกหลายอยู่แล้วแม่นบ่เออก็ก็คือเป็นผลพลอยได้กันไป
แม่น แต่ว่าออกหลายแต่ว่าน้ำยางจะข้นกว่ากัน
อ๋อครับ
หน้าฝนน้ำยางอาจจะหลายแต่ว่าอาจจะบ่ข้น
โอ้แต่ว่ามัน มันมีความชื้นมีฝนเนาะครับเนาะอืมน้ำหนักบ่ดีหน้าร้อนนี่บ่ค่อยออก
น้ำหนักบ่ดีจั่งซี้นะ แต่ว่า แต่ว่าของเราน้ำยางข้นแล้วก็น้ำหนักดี
อืมครับ
น้ำยางจะขาวสีขาวงาม
ขาว
แม่น
ขาวนี่คือคุณภาพดีเนาะบ่แม่นเหลืองๆเนาะเนาะ
แม่น ของเรานี่บ่แม่นตัวเร่งน้ำยาง
ครับ
มันจะเป็นตัวบำรุงทุกส่วน บำรุงทุกส่วนของพืชให้แข็งแรงแล้วมันมาเอง
อ๋อครับ
เนี่ย
มั่นใจได้เลยเนาะครับเนาะ
แม่นมั่นใจได้เลย
ถ้าเจ้าอยากเอ่อบำรุงใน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 สองทางคือป้องกัน ป้องกันไอ้เชื้อราพร้อมแล้วก็
อ่า
บำรุงทางหน้ามันพร้อมให้ให้มันบ่แผลมันน่ะให้มันสมานแผลไวเราก็ทาช่วยมันนำ
แล้ว ยางแข็งหน้ายางแตก
หน้ายางแข็งหน้ายางแตก
พวกน้ำยางแตกน้ำยางไหลอ่ะ
ครับ ไหลลงมาเป็นเส้นดำนะครับอ๋อครับ
อ่านั่นล่ะ แก้บ่เกินสองอาทิตย์ แรกๆนี่
ทาดีบ่ครับ
เราเข้าสวนเนี่ยเราถ่ายรูปไปเปลือกยางมันเดี๋ยวไปมันจะเป็นมันจะบ่นวล เปลือกยางมันสิออกแดงๆแก่นๆลางต้นก็ดำๆแข็งๆเราเหลียวเบิ่ง
ต้นต้นที่สมบูรณ์นี่คือ มันเป็นต้น
เปลือกมันจะนวล
มันมันเป็นต้นที่มีลายบ่ครับ
มันจะเปลือกเราเหลียวเบิ่งมันจะเนียนเลยเปลือกมัน
ที่จริงมันควรจะบ่ลายแม่นบ่ครับ
ผิวมันจะเนียน
มันบ่แม่นคือกับแก่นบ่ครับอันนั้นบ่บ่บ่ค่อยสมบูรณ์แม่นบ่ครับต้องเนียนแบบขาวจั่งซี้เลยบ่ครับ
บ่ อ่า เราเหลียวเข้าไปเราจะเนียนคือนางไม้นี่แหม
อ๋อครับ
คือจั่งนางไม้ที่เกิดใหม่เปลือกนวลๆงามๆนี่แหม
ครับ
มันสิมันสิต่างตาอยู่ดอก คันบ่สมบูรณ์เราเหลียวเบิ่งเราก็รู้ว่าเปลือกหนาเปลือกบางแม่นบ่ เราเหลียวเบิ่งโอ้เป็นตาเปลือกหนาดีเป็นตาเปลือกบางเราก็รู้เราเบิ่งต้นมันน่ะ
ครับ
ถ้าเปลือกมันบ่สมบูรณ์น่ะมันจะแข็ง เวลาเวลาต้นไม้มันขยายน่ะเนื้อเนื้อไม้ขยายแต่ว่าเปลือกมันบ่ขยายมันเข่ง
แล้วก็บัดนี้พอเราแนะนำไปนี่ เราสิแนะนำให้เขาใช้แต่เทอร์โบแม็กกับผสมปุ๋ยเอ่อผสมปุ๋ยเคมีแค่นี้บ่ครับแล้วเขาบอกว่าเอ้า แล้วเรื่องดินเด้ หรือว่าเราก็บอกว่าเทอร์โบแม็กเนี่ยมันช่วยเรื่องดินอยู่แล้วดินเจ้าแล้วไอ้เรื่องขี้ไก่เดือนอิหยังที่เขาโฆษณากันน่ะ
อ่า
เขาเขาควรสิเสริมปุ๋ยอินทรีย์มาบ่ครับตรงนี้
ได้คือกันเป็นบางระยะ
เป็นบางระยะ
แต่ว่าการใช้ปุ๋ยอินทรีย์นี่คือพืชจะได้ธาตุอาหารแค่บางตัว
อ๋อเอาแล้วแล้วเรื่องดินนี่การปรับปรุงดินให้ดินมันดีขึ้นนี่คือ
นั่นแหละปรับปรุงได้เป็นบางระยะ
มันสิเป็น อ๋อเออเป็นบางระยะจักปีเว้นปีซะจั่งซี้บ่ครับ
แม่น แม่น ดินนี่จำเป็นต้องปรับปรุงอยู่แล้ว